สวัสดีครับนะสมาชิกแฟนคลับของแอดนาคานะครับผมแล้วก็มาเจอกับผมอีกเช่นเคยสำหรับแอดนาคานะครับงวดวันที่ 16 นะครับกันยายน 2567 นะครับสำหรับแนวทางลอตเตอรี่นะครับนะแนวทางลอตเตอรี่นะครับแอดนาคาฟัน 9 ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับนะฟันเลข 9 ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับสมาชิก FC ท่านใดที่ติดตามนะส่วนตัวเจาะนั้นแอดนาคาเจาะไปที่ 93 นะครับนะ93 นะสมาชิก FC ก็ไปหาซื้อลอตเตอรี่นะครับนะไปหาซื้อลอตเตอรี่ได้เลยนะครับท่านใดที่ชื่นชอบนะครับส่วน 3 ตัวนั้น 093 นะครับนะ093 2 ตัวนั้น 93 นะครับ ส่วนเลขฟันนั่นคือเลข 9 นะครับ9ล้านเปอร์เซ็นต์งวดวันที่ 16 กันยายน 2567 ที่จะถึงนี้นะครับสมาชิก FC ท่านไหนที่ยังไม่ได้ไปหาซื้อลอตเตอรี่นะครับก็ไปหาซื้อได้เลยนะครับผมตามท้องตลาดนะครับหรือไม่ก็ท่านใดชอบเลขชุดก็ไปหาซื้อได้เลยนะครับตามแต่งบประมาณของท่านนะครับส่วนแอดนาคาก็ฟันแนวทางให้เช่นเคยนะครับ093นะครับ2ตัวนั้น 93นะครับสมาชิก FC ที่ชื่นชอบนะครับเลขตรงใจก็ไปหาซื้อลอตเตอรี่เด้อนะครับผมแนะนำนะครับแนวทางดีๆสำหรับแอดนาคาคนนี้นะครับงวดวันที่ 16 กันยายน 2567 ฟัน 9 ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับนะฟัน 9 ล้านเปอร์เซ็นต์ ส่วนท่านอื่นๆท่านใดที่มีเลขตรงใจนะครับนะที่ตรงกับ 9 ท่านก็ไปหาซื้อได้นะครับนะส่วนตัวผมนั้นชอบ 93 นะครับนะ093นะ093 ท่านจะไปหาเลขอื่นก็ได้ที่มีเลข 9 นะครับนะสมาชิก FC นะครับนะผมให้แนวทางแล้วนะครับนะฟัน 9 ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับงวดวันที่ 16 กันยายน 2567 นี้นะครับนะขอให้สมาชิก FC ของแอดนาคาที่ติดตามนะครับก็เฮงๆปังๆสมใจปรารถนาทุกๆท่านนะครับท่านใดที่อยากได้เงินล้านนะครับนะไม่ว่าจะเป็น 6 ล้าน 12 ล้าน 30 ล้านนะครับนะท่านใดก็ไปหาซื้อนะครับนะไปหาซื้อลอตเตอรี่นะครับนะส่วนตัวผมก็ได้มาแล้วนะครับ นี่เดี๋ยวจะให้ดูนะครับส่วนตัวผมได้มาแล้ว 115093นะครับ115093นะ ส่วนตัวผมนะครับผมชอบ 93 แล้วก็ฟันไปที่ 9 ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับสำหรับงวดวันที่ 16 กันยายน 2567 นี้นะครับนะสมาชิก FC นะครับฝากไว้ด้วยท่านใดที่ชื่นชอบนะครับนะเลขตรงใจก็ไปหาซื้อลอตเตอรี่นะครับนะผมเป็นแนวทาง ให้หาซื้อลอตเตอรี่เท่านั้นนะครับนะมันถูกต้องตามกฎหมายนะครับถูกต้องตามกฎหมายนะครับนะท่านใดที่มีงบประมาณอยากได้ 6 ล้านก็ใบหนึ่งนะครับ12 ล้านก็ 2 ใบ นะท่านใดที่อยากได้ 30 ล้านก็ไปหาซื้อเลขชุดเอา5ใบนะครับ เน้นไปที่ 093 นะครับ93 นะครับนะผมชื่นชอบเป็นพิเศษนะครับ 9339 นะครับนะ9339 ท่านไปหาซื้อได้เลยนะครับท่านใดจะกลับหัวเป็น 63 ก็ได้เช่นกันนะแต่ว่าผมชื่นชอบ 93 แล้วก็ 39 นะครับสมาชิก FC นะครับงวดวันที่ 16 กันยายน 2567 นี้นะครับย้ำอีกทีนึงครับแอดนาคาฟัน 9 ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับนะ9ล้านเปอร์เซ็นต์เด้อท่านใดที่มีเลขตัวอื่นที่ตรงใจก็จับใส่กันนะครับแนะนำให้ไปหาซื้อลอตเตอรี่นะครับนะ ถูกต้องตามกฎหมายนะครับ ลอตเตอรี่นะครับแนวทางลอตเตอรี่ของรัฐบาล นะครับท่านไปหาซื้อได้เลยนะครับตามท้องตลาดนะครับมีเลขชุดเลขเดียวแล้วแต่ชื่นชอบนะครับผมสมาชิก FC ขอให้เฮงๆปังๆรวยๆได้เงินล้านสมใจปรารถนาทุกๆท่านนะครับผม